โยมาอยู่กันในเกม Rogue Company กันอีกแล้วนะครับผม โอเค มาวันนี้เดี๋ยวไปเล่นนี่ดีกว่า skin พกที่ได้มาล่าสุดนะครับ เป็น skin Retribution นะครับผมเนี่ยเป็น skin แบบ สายฟ้านะผมเคยทำไปเป็น skin ปืนก็ทำไปแล้วนะ เมื่อ skin ปืนกับ skin มีดเนี่ยทำไปแล้วนะครับผมแต่ skin สายฟ้ายังไม่ได้ทำ เนี่ย skin เพิ่งได้มาเลยเพิ่งเลเวลถึงเลเวล22นะ skin ก็บอกชื่อไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าใส่กับพกอะไรสวยๆบ้าง เดี๋ยวลองดูก่อนว่าใส่เล่นพกไหนดี เป็น skin พกนะครับ พกที่ไม่ค่อยเล่นบ่อย นี่ละกัน ซาวิโอเนี่ย พกนี้ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยเลย ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วด้วย โอเค มาใส่เป็นลายประมาณนี้นะครับผม โอเค จัดไปพกทั้งเกม นักเลงชัวร์จัดไป มาอยู่ในเกมไปเรียบร้อยนะครับ ผมอยู่กันในด่าน Face Last Brazil โอเค มาพกล้วนเหมือนเดิม พกล้วนกวนบาทา มาเอากล่องมาแล้วพกให้เต็มเลย เฮ้ยมันมีเพิ่มกระสุนปะ ตัวนี้ไม่มีนะครับ อยู่กับตัวซีเคอร์ ซีเคอร์นี่เด็กล้วนเลยเนี่ยพวกเนี้ยโอ้โห มันแบบคุยเมื่อกี้มันทักผมไง แบบเด็กโคตรแบบโคตรเด็กอะ ขนฮามอยนี่ยังไม่ขึ้นชัวร์ โอเคอุ๊ยมันจะยิงอะไรนักหนาวะน่าวะน่า สวย ได้ assist ไปหนึ่ง อย่าวิ่งให้มันเยอะ พี่ขี้เกียจยิง ขี้เกียจยิงไล่ เพราะว่าไม่ใช่พวกใจปลาซิว ตาย อย่าให้มันเยอะนะ โอเค สองตัวได้อยู่ ฟังเสียงดูดิ เด็กโปรกอะเขาเรียกเด็กโปรก <laughs> มา เด็กโปรกฝีมือก็โปรกจริงไอ้สัส มึงไม่ยิงวะ ตาย เชื่อพวกเด็กโปรกเล่นเยอะว่ะเกมหานี่ โอเค แล้วถ้ากูเปิดประตูแล้วยิงมึงไงสัตว์ ตายดิครับ มาทำเป็นแอบเออ เอ้า ตายดิครับ พกนี้ยิงออกทีละ3เม็ดนะครับผม พกซาวิโอเนี่ย เอตัวซาวิโอเนี่ย ทีละ2หรือ3เม็ดนี่แหละ อุ้ยแมวดีกว่า แมวดีกว่า อุ้ยอย่า ให้มันเกินไป โอ้โห ไอ้ทุย ไอ้ทุยแม่งจ้องจะเล่น มา ออกทีละกี่นะ2เม็ด นึกว่า3จำผิดกันบ้าง คลาดเคลื่อนแค่นิดหน่อย ความอร่อยอยู่ในตัวไง โอ้ไปไหนวะ โอ้กระสุนหมดเฉย กระสุนพี่หมดเฉย อย่านะ รู้ว่าอยู่หลัง แต่ก็อย่าทำแบบนั้นให้เป็นอันขาด มาที่มันออกไปหนึ่งเฉยวะ ออกไปหนึ่งแบบเฉยๆเลยอ่ะ ลืมให้ดูนี่นะพกก็ลายประมาณเนี้ย ตอนอยู่ในเกม โอเค นั่งรอไม่มีคนมาเลย มันไปมุดหัวกันอยู่ตรงสาย มา เสียงมีคนโหนกระแส โหนกระแสอัพ นี่ไงนี่ไง นั่งก็โอ้โห ขนาดนั่งแล้ว ยังไม่แคล้วคลาด มา ผมเอาสติ๊กกี้รัวๆเลย โอ้ยเฮียทีมเด็กโปกไอสัตว์อะไรวะเนี่ย ยิงไป เอ้านี่ไง นั่งแอบเนียนมากเลยมั้งไม่เห็นเลย พอดีตาบอดมองไม่เห็นแม้แต่นิด มาเดี๋ยวโปก ไอ้โปกอยู่ไหนแล้ววะ ไอ้โปกเข้าในแล้วผมว่า โอเค ทำเป็นหายตัวทำเป็นหายตัว มันชัวร์ที่ไหนล่ะครับ มันชั่วต่างหากโอ้โห ชั่วจริงไอ้ตัวนี้วิ่งมาถึงยิงเราเลย มาทีมมันเข้ามาใหม่หนึ่งตัวละนี่พกล้วนยัดไป9ตัวละ ไม่มีวัวผสมแม้แต่อย่างเดียวนะ พกล้วนชัวร์ โอเคป่าไว้ เดินเข้ามา เดินเข้ามาถ้ามันจำเป็น เดินเข้ามาถ้ามันจำเป็น ไอตัวนี้อยู่แถวนี้ละ โอ้ไอสัตว์ที่อะไรดึงขากูนะ ผีอ่ะ ทีมมันเข้ามากี่คนอ๋อโอเคสวย นึกว่าจะหาไม่เจอซะละ จัดไป มาครับผมครบ ราวแรกซัดไป10ตัวทีมมันเข้ามาเพิ่มมานะ เข้ามาเพิ่มเสริมแต่งละ ไม่ต้องกลัว โอเคผมเอานิมโบมาก่อนเติมกระสุนแล้วก็เติมกระสุนไวขึ้นนิดนึง Swap and reload increase สร้างการรีกระสุนไวขึ้น แบบเติมกระสุนไวขึ้นแหละเอาง่ายๆนะครับผมแล้วก็สับปืน swap swap แปลว่าสับ pork swap ก็คือหมูสับทุย ไปปาไปครับผม ติดให้ทั่ว เพราะว่าคนชั่วไม่เต็มสปีชีส์ มา ไม่มีคนนะ อุ้ยตัวนี้ อย่าวิ่งให้มันไกลเลยพี่ยังไม่อยากไล่ให้มันเยอะ โอเค เสียงมีคน ตาย คุณคิดว่าผมเป็นควายหรือไงครับ ถึงมานั่งแอบแบบนี้ เจอหนึ่ง อุ้ย เย็ดเป็ด บังอาจบังอาจ แรงนะพกเนี้ย ระยะไกลวัดได้นะครับผม พกมันยิงออกทีละ2 เมตรอ่ะ อุ้ย เย็ดเงาะเย็ดเงาะ กระเพาะหมายานะทุย โอ้โห มันกล้ามากๆมาเนี่ยมันเป็นช่างกล้าโมดิฟายได้ไงวะ มา โมดิควาย จัดไปตัวไหนมันทำอะไรนักหนา ก็ตายดีครับ เดี๋ยวนิ่งๆนี่โดนชิ่งทุกลาย มา ผมมีธนูนะครับผม ธนูอูเบอร์ ไปปาไปก่อน เพราะว่ามันต้องมีสักทาง มาแล้วหนึ่งสองเลย เจอ มาดิ ระยะใกล้เนี่ยแบบเผาขน เผาขนนะเผาขนนะเผาขนนะ พี่บอกแล้วระยะใกล้มันเผาขนนะ กำลังจะยิงธนู ยิงธนูกูกับมึง อะไร อะไร ไหนมึงยิงใครเอามันลงมาแล้วเหรอ กูเห็นใครวะ ตายนะตายนะ วัดได้ถ้ามันจำเป็น วัดได้ถ้ามันจำเป็น ถ้ามันจำเป็นก็กดออกเกมกันออกอีกแล้ว ดูดิ อย่านะ ตายตายซะถ้ามันจำเป็น ตายซะถ้ามันจำเป็นอุดหลังมา ไอ้บักฮาไอ้บักฮาโอ้โห ไอ้บักฮามาไม่รับประทาน มา ยิงมันให้ตายดิ โอ้20ตัวละ พวกนี้ดีนะครับผมโอเค ดีออกจัดไปมาราวสุดท้ายละ match point ละ match point เอามีดมาหรือเปล่าเอามาลองดู เอามาถือไว้เล่นๆถ้ามันจำเป็น มา20ตัวคิดเอาละกันทีมมันนี่ปืนเต็มระบบ เอาออกหมดแล้วอะดูดิออก5ตัวเลยนะครับผม ทีมมันออกไป4ทีมเราออกไป1แต่ทีมเราเข้ามาเติมอะทีมมันก็เข้ามาเติม แต่ชุดแรกทีมมันออกไป3ตัวแล้วไอตัวนี้เป็นตัวเก่านะไอตัว <laughs> กริช ตัวกริชแม่งไม่ออกเลยวะ ถือว่าใจมันแบบนักเลงอยู่ ใจมันอันธพาลครองเมืองอยู่ อะไรตายได้นะถ้ามันจำเป็นมันจำเป็นไหมล่ะมันจำเป็นไหมล่ะ มาฟันหัวนะครับถ้ามันจำเป็น โอ้ไม่โดนนะ อ๋อ ตายปะสวย อีก 2-3 ตัว โอเค รอมันขึ้น อ้าวยอมแพ้ ยอมแพ้ก็ได้ถ้ามันจำเป็น โอเค ประมาณนี้ละกันครับผมสำหรับ พกลาย Retribution อะไรสักอย่างเนี่ย โอเค MVP ไปดิครับ คนเดียว 22 ตัว เจอกันคลิปหน้า สั้นๆ จัดไป